ที่เราจะขอมอบให้กับคู่ partner ทางการแสดง แล้วก็จับมือกันปัง ได้รับความนิยมจากแฟน ๆ ทั้งชาวไทย และก็ชาวต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ รางวัลนี้ The Duo Star of the Year ได้แก่ หยิ่นวอร์ครับ ดีใจด้วยนะครับ น้องหยิ่นอานันท์หว่องและวอ warwanarat รัศมีรัตน์ครับ
ครับผมอ่าก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรางวัลนะฮะ The Duo Star of the Year นะครับผมก็ขอบคุณทาง SudsApda ด้วยนะครับที่มอบให้พวกเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการเนาะแล้วก็เป็นเพื่อนในกลุ่ม แล้วก็ขอบคุณคู่หูผมด้วยเว้ยครับผมครับผมขอบคุณคู่หูผมด้วยนะฮะสักหน่อยไหมฮะ
อ่าได้ครับ ครับผมก็ขอบคุณทาง SudsApda นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่แบบติดตามสนับสนุนพวกเราจะได้ประโยชน์จากการติดตามพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ คาดหวังอย่างนั้นจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ก็เขาจะได้คาดหวังว่าแบบเราให้กำลังใจเราให้อะไรเขาได้ไง นั่นแหละครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ หยิ่นวอร์นะครับ แหมเรียกสห่างเหินเลยนะ คู่หู ใช่คู่หูไหมอ่ะอ่ะถ่ายภาพหน่อยจ้า ขอบคุณครับหยิ่นวอร์ครับ ดีใจด้วยนะครับ The Duo Star of the Year ครับ